ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับไมค์ครับจากเอกซาวด์ครับไมค์ก็มีหลายเกรดหลายยี่ห้อหลายราคาครับให้ลูกค้าเลือกครับผมครับอย่างเช่นครับตัวนี้ครับผมพูดอยู่ไมค์ตัวนี้นะครับผมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมสำหรับไมค์ตัวนี้ไมค์ตัวนี้จะเป็นเครื่องรับเล็กเห็นไหมครับเครื่องรับตัวเล็กครับเหมาะสำหรับใครที่ชอบร้องคาราโอเกะในครัวเรือนครับเพราะว่าแนะนำตัวนี้ถือว่าจบครับเพราะว่าไม่เกะกะครับไม่ต้องไปวางเครื่องรับตรงนู้นตรงนี้ครับผมวางเสียบเข้า mix อย่างนี้คือจบเลยครับกับไมค์ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมหนึ่งกล่องครับจะมีสองไมค์ครับนี่พันเก้าร้อยบาทจะมีสองไมค์เลยนะครับผมครับข้างในไมค์ก็จะมีถ่านนะครับอย่าลืมใส่ถ่านนะครับไม่ใช่ว่าเห็นลูกค้าหลายคนครับไมค์ไม่ดังครับโทรหาบริษัทเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าถ่านหมดครับข้างในมีถ่านลูกค้าต้องเปลี่ยนถ่านด้วยครับสำหรับไมค์ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมก็มีที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ชาร์จโทรศัพท์ครับในกล่องก็จะมีสายและแถมให้หมดครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหมาะสำหรับใครที่ชอบร้องคาราโอเกะที่บ้านในครัวเรือนผมจะนำตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครบทุกอย่างกับราคาไม่แพงครับผมแล้วก็ไมค์หนึ่งฟังก์ชันครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวครับกำลังขายดีไมค์สายครับผมราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีถึงบ้านสำหรับไมค์สายตัวนี้ครับผมครับมาดูครับไมค์สายนี้โครงเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับผมโครงเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับสำหรับไมค์สายตัวนี้กับไมค์ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับมาดูหัวข้างในกันนะครับผมนี่ครับหัวข้างในครับผมถือว่าโอเคสำหรับไมค์ตัวนี้ครับผมกับไมค์ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่ต้นทุนน้อยครับแต่อยากร้องเพลงคาราโอเกะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับไมค์ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับผมครับทีนี้ขยับเกรดขึ้นมาอีกครับสำหรับสายออกบ้านงานเล็กเครื่องเสียงบ้านเล็กๆครับนี่ตัวนี้ครับราคาเดียวกันครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันครับแต่ตัวนี้ครับจะมีเครื่องรับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับนี่เครื่องรับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับนี่ครับข้อดีของตัวนี้คือครับสามารถแยกไมค์ซ้ายขวาได้ครับผมโดยที่ปรับ mix คนละช่องได้ตัวละช่องได้ครับสมมติ ตัวนี้ไปอีกช่องหนึ่งครับตัวนี้อีกช่องหนึ่งได้สำหรับตัวนี้ข้อดีของตัวนี้ครับกับไมค์ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็เหมาะสำหรับคนที่ออกงานเล็กครับผมงานบุญงานบวชครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับผมรับสัญญาณก็ได้ไกลพอสมควร สี่สิบห้าสิบ เมตรครับผม สี่สิบห้าสิบ เมตรก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับบางพื้นที่อาจจะคนเยอะพัดลมเยอะไมค์ก็ไปไม่ถึงได้ครับผมครับตัวนี้ครับเป็นไมค์ขึ้นใหม่ล่าสุดครับถูกต้องตามกฎหมายทุกตัวที่เรามาขายตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสำหรับไมค์ตัวนี้ครับผมทีนี้ขยับไมค์หนึ่งตัวครับนี่ตัวนี้ก็เป็น ไมค์ลอยตัวใหญ่ขึ้นมาอีกครับตัวนี้พิเศษหลายอย่างครับไม่ว่าเป็น เสียงที่ได้ไกลมากขึ้นและสามารถจูนขึ้นได้ด้วยครับผมครับตัวนี้ครับออกแบบจูนขึ้นที่หน้าไมค์อย่างเดียวครับกดตัวนี้หนึ่งครั้งก็สามารถจูนขึ้นหนีได้เลยครับผมทำไมต้องจูนขึ้นหนีครับเวลาไปเจอครับไมค์ลอยใกล้เคียงกันครับใช้ความถี่เดียวกันเขาร้องที่บ้านเขาครับมาดังที่บ้านเลยนะครับผมแล้วต้องจูนขึ้นหนีครับเพื่อให้คลื่นไกลคลื่นมันสำหรับไมค์ลอยครับชุดนี้ครับราคา ส องพันเก้าร้อย บาทครับผมอีกหนึ่งเครื่องครับเหมาะสำหรับงานใหญ่มากขึ้นครับงานรถแห่คันเล็กก็สามารถใช้ได้สำหรับตัวนี้งานบ้านงานเวทีใหญ่ก็สามารถใช้ได้สำหรับไมค์ตัวนี้ครับถือว่าเสียงดีพอสมควรครับผมครับกับราคา สองพันเก้าร้อย บาททีนี้ขยับมาอีกหนึ่งตัวครับนี่ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ Soundtech ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ท็อปมากครับเพราะว่าคุณสมบัติครบทุกอย่างว่าเป็นฟังก์ชันเสียงการจูนขึ้น ครบเป็นเสร็จในตัวเดียวครับผมทางด้านเนื้อเสียงบอกเลยครับ สมราคาเขาจริงครับยิ่งแพงยิ่งดีครับสำหรับไมค์ลอยครับไม่ว่าจะเป็นอะไรช่างครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย ครับราคาห่างกันเยอะตัวนี้เสียงดีแน่นอนครับผมเหมาะสำหรับงานรถแห่งานเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ใช้ได้เลยสำหรับไมค์ตัวนี้ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ไมค์พร้อมส่งทุกตัวแล้วครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีไมค์ยังขาดไมค์อยู่ครับผมครับมาซื้อที่บริษัทได้เลยมีทั้งรุ่นไม่ว่าจะเป็นไมค์ลอย หนึ่งพันเก้าร้อย ครับผมไมค์สายครับห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมไมค์ลอยครับสำหรับออกงานเล็ก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันครับเพิ่มขนาดงานใหญ่ขึ้นมาอีกตัวนี้ครับ สองพันเก้าร้อย บาทครับผมแล้วก็เพิ่มขนาดความใหญ่ของงานไปอีกครับตัวนี้ครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทรับรองว่าเสียงดีแน่นอนครับผมครับก็ฝากไว้ครับห้าสินค้าจากเอกซาวด์ครับที่ขายดีครับผมครับขอบคุณครับผม